สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับผม ครับมื้อนี้มีแนวทางลาวพัฒนามาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับผมครับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับคลิปนี้ก็จะมีแนวทางของสองเซียนเด้อครับผมครับ ก็คือพอเซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะพอเซียนหนองคายแล้วก็พี่ประกายครับผมครับพี่ประกายเป็นกะมีแนวทางเลขลาวพัฒนา อ่ามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับตัวเด่นตัว อ่าวิ่งไก่ยะเผยยะผ่าได้อครับผมเลขพี่ประกายครับ สำหรับพอเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาครับผมประเดิมขึ้นเวที ครับหลังจากที่ส่งให้กับเขาครับพี่น้องเนาะพ่อขึ้นเวทีเพิ่นเขาตัวตัวเด่น ครับ เขาเด่นทั้งสองตัวเลยครับผม ครับ งวดวังหัน ครับทั้งหาทั้งเจ็ดครับ งวดนี้ก็มาตามกันต่อครับผมเพิ่นบ่ได้ให้สัมภาษณ์ครับพี่น้องเนาะเพิ่นอยากอยู่ครับเอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขของสองสำนักนี้ครับผมลาวพัฒนาพี่ประกายกับพอเซียนหนองคาย น้ำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนี้เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ น้ำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องครับผมครับ ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับพี่น้องเนาะว่าแนวทางของ ทั้งสองสำนักนี้ครับมีแนวทางลาวพัฒนาเป็นอย่างไรครับผมครับพิจารณาเบิ่ง ไปนำกันครับไปรับชมรับฟังกันเลยครับ น้องครับผมครับ นี่ก็เป็นแนวทางของพอเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาเด้อครับผมครับงวดที่ผ่านมา ครับ ประเดิมขึ้นเวทีครับพี่น้องเนาะเขาตัวตัวเด่นครับผมหลังจากที่งวดก้อนนั้นเพิ่นส่งมาให้หาเจ็ดตรงๆเลยครับผม งวดล่าสุดส่งอ่าขึ้นเวทีครับผมเขาตัวตัววิ่งครับผม ครับเฉียดแต้มเดียวครับพี่น้องเนาะเจ็ดเก้าเลขออกเจ็ดแปดครับผม นี่แหละครับผมเอาไปเบิ่ง สองสำนักครับผมว่าจิพี่ประกายหรือว่า พอเซียนหนองคายงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมกันเลยครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพี่ประกายครับพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนา เซียนหนองคายครับ พี่ประกายวิ่งบนสี่กับเก้าเป็นหลักสิบเด้อครับผม วิ่งบนสี่กับเก้าเป็นหลักสิบครับผมลาวพัฒนา หลักหน่วยสามกับสองครับ สองตัวบนสี่ สาม สี่ สอง เก้า สาม เก้า สองครับ หลักร้อยจับใส่ก็จะมี เจ็ดครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้เจ็ดเม็ดเดียวแล้วครับผมหลักร้อย เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สี่ สองครับผม ก็คือตัวเน้นนะครับพี่น้องนี่ตัวเน้นเพิ่น เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สี่ สองเพิ่นเน้นสี่อยู่แล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ เราก็มาที่ เลขล่างครับผมเลขล่างเจ็ด หลักหน่วยหรือว่า อ่าหลัก ร้อยบนนี่แหละครับผมเจ็ด มาหลักสิบศูนย์สองสี่ครับผม ศูนย์สองสี่ครับพี่น้องเนาะครับผม ครับเพิ่นมาขายของ ครับ วิ่งล่างเจ็ดครับพี่น้องเนาะครับผม วิ่งล่างเจ็ดหลักหน่วยครับผม ครับแก้วมังกร วิ่งล่างเจ็ดหลักหน่วย ครับหลักสิบล่างศูนย์สองสี่ครับผม หลักสิบล่างศูนย์สองสี่ครับผม จับคู่ล่าง ศูนย์เจ็ดนี่ตัวเน้นเลยนะครับพี่น้องเม็ดเดียวแต่ว่าล่องๆมากก็จะมีสองเจ็ดสี่เจ็ดกันไว้ครับผมครับ เจ็ด หลักหน่วยล่างครับผมหรือว่าหลักร้อยบนครับฟันไปเลยครับพี่น้องเนาะเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่สองพี่ประกายครับผม มาที่ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายเด้อครับผมเอา ประเดิมขึ้นเวทีอีกงวดที่สองด้วยครับผมบาทนี้ เด่นบนล่างหกห้าหนึ่งครับผม เด่นบนล่างหกห้าหนึ่ง สองตัวบนล่าง หกสามหกหนึ่งหกสองหกห้าครับผมแถวหกด้วยครับผม เน้นที่หกสามหกหนึ่งหกสอง หลักหาก็จะมีห้าหกห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์เน้นห้าหกห้าศูนย์ครับผม หลักหนึ่งก็จะมีหนึ่งหกหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งห้าครับพี่น้องเนาะเน้นหนึ่งหกเน้นตรงตรงกันกลับครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ลาวพัฒนาพี่ประกายและ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายครับผมสองสำนัก อย่าเผยอย่าผาดครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมทั้งสองสำนักลาวพัฒนาบ่ว่าจะเป็นพี่ประกายกับ อ่าพอเซียนหนองคายก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับพี่น้องครับผมครับพิจารณาเบิง เปรียบเทียบครับผมหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ที่ นำเชียร์พารวยได้นำเสนอไปก้อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะไล่เลี่ยงมาตั้งแต่ปูลพบุรีครับผม ครับพอเสิร์ชครับพี่น้องครับปูลพบุรีกับเลข มาครบบนล่างกับแม่นครับผม พอเสิร์ชหลักหน่วยบนล่างกับแม่นครับพี่น้องเนาะครับตัววินเพิ่นกับเขาครับพอบางพี่หลักหน่วย หลักสิบครับผมเดินดีแล้วก็พอเจริญศิลป์ครับพี่น้อง หลักหน่วยครับเดินดีครับเปรียบเทียบเบิ้งใส่กันเด้อครับพี่น้องครับผมกับแนวทางอของพี่ประกายหรือว่าของพอเส้นน้องค่ายในงวดนี้ครับผม เอาไปเบิ้งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะไปรับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับลาวพัฒนาของทั้งสองสำนักนี้ครับผม กันอีกครั้งหนึ่งครับผมมารับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งลาวพัฒนาพี่ประกายกับ พอเซียนหนองคายครับพี่น้อง นี่แหละครับผม พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมครับ สองสำนักนี่ครับ เลขบ่ค่อยชนกันเป็นไดครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่น ครับ ผู้หนึ่งอาจจะอยู่บนหรือล่างจังใดก็ พิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบหลายๆสำนักหลายๆเซียนครับผม งวดนี้ สองสำนักเอามาใส่น้ำกันเด้อครับผม ว่าบ่ได้สัมผัสพอเซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นอาจจะติดงานอยู่ครับผม นี่แหละครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับ ลาวพัฒนาพี่ประกายและ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายครับ เป็นแนวทางเบิ่งครับผมเปรียบเทียบตัวเด่นตัวชนครับหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์มาประกอบกันเด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนาของพี่ประกาย หรือว่าของเซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะครับ ถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับพี่น้องครับผมถูกหวยเลยเงินไปนำกันครับในงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับพี่น้องครับผมครับ แนวทางที่นำเชียร์พารวยนำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ขอให้เป็นโชคเป็นลาภ กับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่เขามารับชมรับฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะครับ ครับกลับมา พ้อกันคลิปหน้าครับผมเลขของ ผู้ใหญ่ลึกลับกับพี่สาวเกาหลีครับผมกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะเดินดีแล้วครับผมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ